สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้ว ฮะ ทรายมาแล้วบ่นะ
เออ ทรายมาแล้ว
หินสิมามื้อนี้บ่ ยังบ่ทันจ่าย หาก็ได้แถวหนึ่ง ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวทำ ฟ้าวแล้ว ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวทำ ฟ้าวแล้ว ฟ้าวรวยพี่น้องเอ้ย เนาะ คืออย่างที่เฮาว่าหั้นแหละ ถ้าบ่าวบอยรวยนะ ถ้าบ่าวบอยรวยนะ คนรอบข้างก็สิสบาย เชื่อบ่ เนาะ การที่เฮาเฮ็ดร้านขายของ ที่เฮาเฮ็ดธุรกิจ ที่เฮาเฮ็ดกิจการอิหยังขึ้นมานี่ เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อโตเฮาเอง เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อครอบครัวเฮาเอง เป็นหยังคือว่าแนวนั้น เอ้า ถ้าเกิดว่าเฮาฮั่งมีดีได้ ถ้าเกิดว่าเฮารวย อนาคตเฮารวย ชาวบ้านชาวเมืองก็สิสบาย หลายคนก็สิเพิ่งพาอาศัยเฮาได้ ขนาดบ่ได้รวยซุมื้อนี่นะ ก็ยังเพิ่งพาอาศัยได้คือเก่า คันรวยเด้ แฮ่งก็สบาย แม่นบ่แหละ คิดเห็นคนอื่นเสมอ ทำเพื่อคนอื่นเสมอ บ่เคยคิดว่าสิทำเพื่อแต่ตัวเอง บ่เคยเห็นแก่โต ถ้าเฮาเห็นแก่โตนะ รวยแต่เฮาผู้เดียว มีแต่เฮาผู้เดียว จบ เสาหลักของครอบครัวมันบ่แม่น มันเป็นเสาหลักเบิด เสาหลักของทุกคนที่อยู่รอบข้าง มันบ่แม่นแค่เสาหลักแต่ครอบครัวเฮา เป็นเสาหลักให้เบิด เบิดหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วห้ามตาย ป่วยแค่ไหนก็ห้ามตาย ถ้ากูตายขึ้นมา พวกเขาจะลำบาก
ไฟบ้านอุดมไซ เอาอีกเพิ่ม 2,000
หรือฉันพูดไม่จริง ใครจะเถียง สำหรับเฮาน่ะนะ ส่วนรวมต้องมาก่อนเนาะ เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ กิจการเฮารุ่งเรือง ฮั่งมีดีได้ ร่ำรวย ถ้าเบิ่งโลด ถ้าเฮารวยคนอื่นก็สบาย สังเกตง่ายๆ คือช่องยูทูบนี่นะ เฮามี คนรอบข้างก็มี ดีบ่ดีเขามีกว่าเฮาอีกพร้อม ณ ตอนนี้ อยากเห็นแก่ตัวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทำบ่ได้เนาะ อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่ แต่ว่าทำบ่ได้ ห้องน้ำ รีบทำ รีบเสร็จ รีบขาย รีบรวย คนอื่นจะได้สบาย นั่นแหละความคิดของเฮาจึงว่า โอ้ย อยากรวยเด้ อยากรวยคือเขาว่า คือเขาเว้าให้เด้ รวยซั่น รวยแนวนั้นแนวนี้ อยากรวย จะได้ทำให้คนอื่น หรือหลายๆ คนสบาย เขากินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย อาหารเหลือ ทรายมาส่งตอนใดเฮาบ่ฮู้เลยนี่ หินก็มีแต่หอยเนาะ เฮาผัดบ่คือคนอื่นได๋เฮานะ ไผก็คือสิเห็นอยู่เนาะ บ่ต้องเว้าหลายเนาะ บ่ได้ว่าแต่เอาแต่พี่แต่น้อง บ่าวบอยน่ะเอาพี่เอาน้องดีเนาะ เอาพี่เอาน้อง คุณพี่ บ่ได้เอาแค่พี่แค่น้องเด้อคุณพี่เอ้ย บ่แม่นพี่บ่แม่นน้อง ข้อยก็ยังเอา ข้อยนะ ข้อยเอาเบิด ข้อยเป็นคนที่สงสารคน ข้อยนะเนาะ เพราะว่าข้อยเคยทุกข์เคยยากมาก่อน ข้อยเคยจนมาก่อน คันแม่นข้อยได้ใส่อันทองเส้นใหญ่ๆ คือเขา 10 บาท 20 บาท คืออันพวกที่ขายออนไลน์นั่นนะ โอ้ย ส่ำข้อยสิแจกเงินนะ ข้อยสิแจกรัวๆ และอันปีนี้ปีใหม่คือสิบ่ได้รับซองสีชมพูดอก บ่ได้แจกเด้อ บ่มีเงินแจก เงินเข้าโตนี้เบิดแล้วเนาะ เอาไว้บัดมีพู้นแหละ จั่งสิได้แจก บ่รอบาดรวยดอก บาดมีซะก่อนจั่งสิได้แจก คันถ้าบาดรวยน่ะคือสิอีกยังโดนอยู่ ดินทรายกะเร่งมือให้มันแล้วไวๆ แล้วไวๆ แล้วกะค่าซ่างนี่สิทยอยจ่าย <coughs> ความคิดว่าสิทยอยจ่าย เฮาบ่มีเงินเด้ เงินมีจำกัด อยากทำให้มันเสร็จไวๆ รีบทำรีบเสร็จ รีบขายรีบรวย สีฟ้า โตนี้น่ะสีฟ้าอ่อน บัดทาโตนั้นสีแก่ แก่ขึ้นมาหน่อยๆ หนึ่ง เฮาว่าเอ้า ตอนสั่งคือจั่งว่าบ่ได้สีจั่งซี้ กระเบื้องสีขาว เวลามันเปื้อนจั่งเช็ดง่าย
มื้อนั้นได๋
แล้วที่มันก็มา
เขาไม่บอกนะ
เออ
โอ้ย ผมจะอยู่ว่า
แล้วก็มาที่เราไปเรื่องว่า
เรื่องว่า
ตำรวจก็ต้องเรียกพ่อเนี่ย ยาแล้วบอกไป
ไปวันนะ
บ่เลย
เขาเรียกบอก
เขาหาไปนะไปแก้
เขาก็เสียแหละครับ
บอกสองเทื่อสามเทื่อเลย เขาโทรมา เขาก็บ่ไปบอก บอกเขาบ่ไป สิได้ได้ มาเอาเองเลย เดี๋ยวมาเว้าเองเลย ได้
เขาว่าเขาสิมาให้บ่หินน่ะ หินไง หินกับทราย 9,000 หินกับทราย 9,000 บาท สี่รถกับแปด เอ้ย บ่แม่น 18,000 ประตูม้วน ประตูม้วนก็ 25,000 ค่าใช้จ่ายแบบรัวๆ บ่เป็นหยัง สู้ต่อไป สู้ต่อไป ฉันเก่งอยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวให้มันแล้ว ฟ้าวเอาของมาขาย ฟ้าวรวย โอ้ ชาวบ้านชาวเมืองจะสิได้สบายตาม ตามนี่แหละ สิไปโหลดคลิปอยู่ซะบัดนี้ หาสัญญาณก็ยากยากพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ทุกการสนับสนุนและซัพพอร์ตนะครับ